เถียงนาน้อยคอยฮักพี่น้องเอ้ย ถ้าถ้าผู้บ่าวลาวหรือบ่าวผู้บ่าวไทย ถ้าผู้บ่าวหยัง
ผู้เว้าลาวผู้เว้าไทยก็ได้
เออ
เอ๊ะหาผู้บ่าวเนี่ย
สิท่าอยู่นี่นี่เนาะ
ผู้เว้าไทย
ถ้าผู้บ่าว <laughs> ถ้าผู้บ่าวมาหาบ่มีไผมาหาพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนแลงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่คนทำมาหากิน มื้อนี้ออกมากินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย ทางน้องๆน้องเลี้ยงและน้องแต่เพิ่นพามากินข้าวอยู่เถียงไร่เพิ่น เพราะว่าไร่เพิ่นไปทางอยู่ทางเพิ่นพา ทางบ่าวผู้ไทยเพิ่นไปฮอดแล้ว เฮาขี่มานำกันและน้องสองคนขี่นำกันก็บ่ได้ไกลจากบ้านปานใดพี่น้องเอ้ย บ้านอยู่ทางสวนน่ะประมาณ ได้บ่ประมาณสองหลักสามหลักนี่แหละนี่ไปฮอดเถียงไร่เพิ่น แต่ไปเบิ่งว่าเมนูหยังพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศปาโธ่ เถียงไร่จักเถียงไร่ไผพี่น้องเอ้ยเถียงไร่ สาวเลี้ยงบ่หรือสาวตะแอะนี่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่เถียงไร่เขาในบ้านบ่
โดย
พา สบายดีน้องแตะ
สบายดี
โอ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ย น้องเลี้ยงเฮ็ดหยังน่ะ
เป็น
พาไม้ พาไม้เฮ็ดหยัง
ปิ้งปลา
เออพาไม้สิปิ้งปลาว้าโธ่พี่น้องเอ้ย มีอาหารทะเลได้นี่แหละ ปลาในหนองบ่นี่
ปลาสิบเบ็ด
<laughs> ปลาถึกเบ็ดถึกหม้องพี่น้องเอ้ย ปลาทูปลาทูปลาทู เคยกินจักเทื่อแหละปลาทู แต่
หลายเทื่อ
หลายเทื่อแล้วเนาะแซ่บอยู่บ่เลย
แซ่บคือกัน
ระหว่างปลาทูกับน้องตัวใดแซ่บ
บ่
แซ่บน้องกว่า
บ่
น้องแซ่บกว่า เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องพู้บ่าวไทยเพิ่นยิ้มยิ้มยิ้มอยู่เทิงเพิ่นถูกใจบ่แนวนี้
สบายดีเด้อสบายดี มาเห็นผู้สาวอยู่ป่านี่คืออู้คักเลย
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะกินแต่ข้าวอยู่เพื่อนอยู่ชาติแล้วมื้อนี้พาพี่พาน้องมา
แม่
ออกมาเถียงไร่เถียงนาของน้องๆนี่แหละบ่ได้ไกลปานใดแต่บ้าน เพิ่นกำลังนั่งไฟแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะไร่เพิ่นทางเบื้องนั้นเพิ่นทางมึงมื้อก่อนนี่ เฮาบ่ได้มาหาแต่ว่าเพิ่นว่าไร่เพิ่นทางนั้น อันนี้ทุ่งนายามนาปีได้เฮ็ดนาปีพี่น้องเอ้ย ซุมน้องมานอนอยู่พี่ตลอดบ่บ่ได้มานอนอยู่พี่บ่
บ่เคย
โอ้ยยามว่าพาผู้บ่าวมานอนบ่ได้มาบ่
บ่เคย
น้องแต่เด้ซั่น
บ่เคย
แม่นบ่บ่เคยพี่น้องเอ้ย
บ่เคยจักเทื่อ
อ้าวอย่าว่ามาไร่มาสวนมานอนอยู่ไร่อยู่สวนพี่น้องเอ้ยหรือว่าไปทางอื่น
บ่เคย เคยจะพาไปทางอื่นเนาะ
<laughs> มาทางนี้เพิ่นว่าบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย พู้น อันนั้นก็สิเป็นน้องหั้นแหละตอนเขาสอนกุ้งตอนนั้นเด้เฮามากับทีมงาน
บ่แล้วน้องสลายพวกน้องออกก่อน
จักโตสามโตสี่โต ห้าโต
เออออกก่อนไปใส่ปิ้งใหม่อีกอืม
อืมเฮ็ดสองปิ้งเอา
จุดสาม
มาบ่ไทยคือยิ้มเลยอยู่วะ
เนาะโอ้ตำเลยนี่โอ้จะว่าอย่างนี้ตำเลย
เย้
นี่นี่
เย้จำ
นี่ เป็นบ่บางบางเฮ็ดบ่
โอ้แบบนี้แล้ววะน้องนุ่งบ่ฮู้ก็บอกน้องบอกนุ่ง
มามามา มาสิบอกให้ได้
คันน้องบ่นุ่งอ้ายก็บ่นุ่งคือกัน
จะแก่อย่างเดียวแล้วผมมานุ่ง
พู้นเออแบบนั้นเนาะเป็นอ้ายเป็นปิ้งปลาทูพี่น้องเอ้ยพู้ปลาทูเพิ่นเอาในหนอง
อย่าไปดราม่ากัน น้องอะไร
สาวเลี้ยงสาวแต่เพิ่นว่าเพิ่นสอนได้มื้อนั้นสอนได้แน่ใจนั่นแน่ <laughs> ปลาทูน้ำจืดเคยเห็นแต่ปลาทูน้ำเค็ม
ไม่แก
อันนี้ปลาทูน้ำจืดพี่น้องเอ้ย
เกิดมันนำเขา
พาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่ก็
มันรู้
มันอยู่เลย
ให้มัดบ่
อืม
เออให้มัดพี่น้องเอ้ย
มัดใจน้องไว้เลยนุ่ง
มื้อหน้าผู้บ่าวไทยว่าสิมาหลิ้นก็บ่เห็นมาหลิ้นจักเทื่อสิพามาหลิ้นนำซุมน้องนี่ เพิ่นก็บ่มาจักเทื่อ ย้านผู้บ่าวไทยบ่กล้าเนาะซะเลี้ยงเนาะอย่าแต่ว่าเว้าแต่ปากบ่จัก แน่ต่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ความสุข
อ๋อพี่น้องเป็นปิ้งปลาสาวเลี้ยงเป็นสาวเอ๊ะเป็นปิ้งปลา ร่อย
ยุงยังสิมานำกัดฮอดเถียงกลางเว้นก็สิกัดบ่เป็นแหน่ยุง
มีแต่ยุ่งจะอายแล้วสิกัด ยุงสองโตแล้วยุงใหญ่
มีแต่ยุงแม่ไข่ <laughs> ถามไปทานหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย กินสีมือน้องเลี้ยงน้องตะแอะมื้อนี้ เพราะว่าน้องมึกเพิ่นไปกลมัน แม่นบ่บ่าวไทย
สามหมึกบ่อยู่เนาะแม่นแม่น
เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
สามหมึกบ่อยู่ โอ้ลมคักเลยเย็นคักเลยพี่น้องเว้ย
ลมเย็นเนี่ยมันอยากหนาวโดดเด้นี่เด้ โอ้ก็บ่ได้ยินเสียงหยังเลยได้ยินแต่เสียงลมเลยพี่น้อง บรรยากาศ ยามแลงๆตอนบ่ายๆบ่แม่นตอนแลงตอนบ่ายๆเนาะบ่าวไทยเนาะ พากันหิวข้าวพี่น้องเอ้ยกับน้องๆเพราะว่าน้องๆก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าว่าเราก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้า ตอนนี้ก็สิบสองโมงปลายหนึ่งโมงแล้ว พาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศ
พัดเจ้า
มื้อหน้าก่อนถ้าผู้บ่าวไทยมาเล่นนำสิพาเขามาหาซุมน้องๆให้พาไปสอนไปได้บ่
ได้
ไปสอนเนาะกินกุ้งเนาะเฮ็ดกุ้งเต้น
แม่แซง
พี่น้องเอ้ย
บ่าวไทยมา สอนกุ้งบ่ย้านปิงเนาะ
ไม่ยากแล้ว คันมีผู้บ่าวฝั่งไทย
อืม น้องเอ้ย ถ้าไผว่างก็มาเล่นมาเล่นมาหาน้องหานุ่งแหน่เด้อพี่น้องน้องๆเพิ่นว่าสิพามา อยู่เถียงนานี่แหละกินข้าวป่าว่าสิพาไปสอนกุ้งเพราะว่าหนองกุ้งก็ บ่ได้ไกลจากนี่
อ่ากุ้งยังยังหลายบ่น้องอยู่น้อง ยังหลายบ่บ่หลายปานใดเนาะ แต่ว่าสิ
คือว่าแหละหลายก็หลายคนหาเนาะ
ชุกคน
หลาย
มาตึกเบ็ดมื้อนั้นป๊า
คนอันนั้น
โอ้
แต่บ้าน เทก็มาบ้านสดิก็มาบ้านลุก็มา
โอ้
อยู่นี่
บ้านกวนซีก็มา
มันหลายอีหลีเลยกุ้งนี่นะ
กุ้งหลายของแม่ไผรู้
ทางใต้ทางกุ้งหรอกค่ะ
เอ้า
ปลาคอก็มีบ่เนาะ
มี
ใหญ่บ่ปลาข่อ
ใหญ่ใหญ่ส่ำแขน
จำได้ น้องเคยได้หรือบ่น้องเคยจับหรือบ่น้อง
บ่เคย
เคยจับสับปลาคอมันอยู่นี่ฮะ
เห็นแต่เขาได้บ่
อืมเห็นแต่เขาได้สัตว์สัตว์แอะว่าติด เคยแล้วว่าซั่น เคยจับปลาคอแล้วอยู่นี่โอ้
หยอกน้องหยอกนุ่งพี่น้องเอ้ย ตลกเฮฮา
เออ
มันจั่งม่วน คันมาต่างคนต่างนั่งซึ้งมันก็บ่คักนำแบบผู้ไทยเนาะ
แม่น
ตอนนี้เราได้หยอกน้องเนาะ
น้องแอะว่าข้อยมีแล้วปลาคอเคยจับแล้วตัวหนึ่งพุ่นน่ะ
อายุละอุ้ยบ่เสีย
ปลาคอใหญ่นี่เนาะ
ซุน้องบ่ได้เคยมาสอนกลางคืนบ่ซะ
บ่เคย
บ่เคย ปิ้งมันหลายเนาะ คันปิ้งจับกลางเว็นยังพอเห็นอยู่ได้คันกลางคืนนี่โอ้แล้วเลยแล้วบ่เห็นได้ปิ้งได้
เดี๋ยวเมื่อนั้น
เขาก็เคยมาอยู่บ่ได้สอนกลางคืนน่ะอยู่ไทบ้านนี่
บางคนก็เคย
เขาเคยมาเขาเคยมาสอนบ่กลางคืน
บางคน
อืมบางคนไปซ้อน
สมมุติว่าทีมงานช่วยสิให้มาสอดกลางคืนนี่มาอยู่มาบ่
ยานปี
ย้านปิงสิขึ้นไปอยู่ใกล้ๆเพิ่น
อากาศหนาวๆร้อนๆเนาะ ทีมงานเราคือร้อนซะ
อีรุง
พุ่นน้องตาแอะเพิ่นขึ้นอยู่เทิงพี่น้อง น้องอบผิวเนาะพี่น้อง
เพราะมันใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ
สองสองแปดแปด
นั่น
อบผิวพี่น้องเอ้ย
อบผิว
อ่าเถอะขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยปรากฏกายกลางเวที
เออนั่งติดๆกัน ไปพาแต่สบายมาเนาะ
อืม
อ่า
เธอทำบิดได้นี่เนาะมานี่เนาะมาไทยแม่นบ่
ครั้งแรก ครั้งแรกแม่นๆ
มา
แต่ว่าเขามา แต่ละเทื่อเราก็บ่รู้นำเขา
แม่นนะ อ๋อมีแต่ปลาเบิดพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่สิได้กลับอูยู่บ่มื้อแลง
ปิ้งปลาท
อีรุง
อืมใต้
ซุมน้อยกำลังถ่ายถึงพี่น้อง
อยู่กันแต่ตอนนี้เลย
แล้วใหญ่นี่แหละ
อยู่เมืองนองนะ
เดี๋ยวอยู่เมือง
อืมพ่อแมว
หน้าหน้า ฮะ
พ่อแมว
เออหน้าก็หน้าเราเลยนี่
อืม
หน้าไผ
พ่อแมว
พ่อแม่
จักได้พ่อแมว บ่ฮู้
<laughs>
ผู้เขาเป็นทหารเด้
พอหลาย
อืม
หลายทหารบ่
บ่ฮู้คือบ่แม่น
พ่อแม่
บ่จักพี่น้องเอ้ยจักไผ
พ่อเราเป็นทหาร
อืมพ่อ
พอเราเป็นทหาร
อืมบักหลายก็เอาเมียแต่บ้าน
อื
ประมาณเดือนหนึง
ม มาเอาเมียอยู่บ้านนี่
เอาน้องอันนั้นเด้เอาน้องสาวน้อยเห็นเด้เอาเลยเด้
เออแม่น
ข้อยมาสิก่อนนี่ก็สาวน้อยเอาผัวเด้
โอ้เอาผัวแล้ว
อื้อ
อืมเอาบักหลาย
ว้าพี่น้องเอ้ย
สาวน้อยเอาผัวเด้อ
ชมพ่อมื้อนั้นข้อยไปใส่บาตรแล้วเห็นอยู่วัดผู้ย่างไปกับผู้บ่าวหรือกับผัวเขาบ่ฮู้ตอนนั้น
ผัวแล้ว
ผัวเนาะ
อืม
แต่งกันแล้วบ่
ยัง
แต่ไปอยู่เรือนผู้ชายแล้ว
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเฮาหยอกเพิ่นตอนนั้นนี่ว่าสิมาถ่ายคลิปกับเพิ่นไปเอาผัวก่อนนะ มื้อหน้า
โอ้โอเค
บางเทื่อซุมเฮามาเจ้าว่าบ่เห็นมาจักสองคนนี่บ่าวไทยเอ้ย
มื้อหน้านี่ก็สิ บ่รอดแล้ว
จักสาวแต่สาวสาวเลี้ยงได้สิเอาก่อนกัน
สองคนนี้
แม่นบ่
ข่อยบ่มีบ่มีคน
บ่มีคนเอา
มี
อืม
ไผเด้เนาะ
เชื่ออยู่บ่พี่น้องเอ้ย น้องบ่บ่มีก็เชื่อความน้องนี่แหละ เถียงนาน้อยคอยหักพี่น้องเอ้ย ถ้าถ้าผู้บ่าวลาวหรือบ่าวผู้บ่าวไทย ถ้าผู้บ่าวหยัง
ผู้บ่าว ผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทยก็ได้
เออ
เดี๋ยวไปหาผู้บ่าวเนี่ย
สิท่าอยู่นี่นี่เนาะ
ผู้บ่าวไทย
ผู้บ่าวไทย
ถ้าผู้บ่าว <laughs> ถ้าผู้บ่าวมาหาบ่มีไผมาหาพี่น้องเอ้ย มื้อสิบสี่กุมภาพันธ์ไปเล่นไส ไปเล่นอยู่ไส
อยู่เรือน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านผู้บ่าวมาหาอยู่บ้าน
บ่
แม่นบ่ ผู้จบผู้งามปานนี้สิบ่มีคนมาเล่นนำเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่
บ่
คันฮู้แนวนี้ก็มาเล่นนำน้องๆแล้วเด้พี่น้องเอ้ย คิดว่าน้องๆมีนัดแล้วก็เลยบ่ได้พากันมาหามาเล่นนำน้อง
อยู่รุง
บ่ได้เมาบ่ซะมื้อนั้นบ่ได้กินหยังบ่
บ่
ค่ำมาแล้วก็นอนบ่
อือ
ว้าโธ่เชื่อได้อยู่บ่เว้าไทย อ้าวน้องว่าค่ำมาแล้วก็นอนก็เชื่อแล้วเราบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
อืม
เราบ่ได้ติดตามวิถีชีวิตน้อง ติดตามกันแต่ในเฟซแต่ก็พอว่า
รวม
เออสั้นๆมันจังซั่นแหละอันนี้บ่ให้แต่มันตกลงหลุมก็พอ กินข้าวนอกบ้านพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อยู่รุง
มันร้อนนี่มันอยู่สองคนนี่โอ้คือสิคักนะ มันเย็นดีก่อนสิน้องสิน้องคือสิเคยแล้วเอาผู้บ่าวมาอยู่นี่
บ่เคย
อายันว่ามาสอนมาหยังนี่ซะ
บ่เคย
อืม
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อแล้ว หากะมา
<laughs> หากะมาเท่านี้
อืม
มาสอนบ่ได้มาซะมาสอนนั้นมาตลอดบ่
สอนกลางเว็นเนาะสอนกับหมู่
เออสอนกลางเว็นสอนกลางคืนเด้ซะบ่ได้มา
ย้าน
ย้าน
ผี
ย้านผีโอ้
เนี่ยพี่
อันนี้เรา
คิดว่าย้านคนนะย้านผีเด้บ่าวไทยเอ้ย
อืม
รอถ่าปิ้งปลาสุกพี่น้องเอ้ย พากันหิวข้าวแล้วเพราะว่ามันจะเข้าตอนบ่ายๆแล้วสามโมงแลงแล้วบ่จักนี่บ่บ่ใช่
สองโมง
สองโมงเนาะ
สิบสองโมง
เออสิบสองโมงพี่น้องเอ้ยยังบ่สวยปานใด โอ้ยสุกแล้วพี่น้องเอ้ยได้ที่ได้ทางแล้ว โอ้ เรื่องแอมแต้มขาวแอมแต้มอยู่เนาะ บ่แม่นแล้วปลาทูขาว
สุกเรียบร้อยไปเลย
สิกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเพอพากันหิวข้าวหิวน้ำแล้วไปขึ้นขึ้นขึ้นจุบ่ายสิขึ้นน้ำหลัง
ลมแห้งๆพี่น้องเย็นคักเลย
ปลาทูพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่อยากแหมปานใดเนาะอย่ามัน เอานั่ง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 
เอ๊ะเอ๊ะ
กระโตกธรรมศาสตร์บนพระธาตุธรรมศาสตร์ครับพี่น้อง
คันสิเอาถ้วยเอาบ่วงมาก็มันมันบ่เป็นธรรมชาติเนาะว่าผู้ไทยเนาะ
แม่นแม่นแม่น กินแบบธรรมศาสตร์เนาะโรงเรียนเนาะ
โดย
เปิด เอฟ ซี มาหน่อยกินน้ำหน่อย
กินข้าวเด้อ
ฮะ
กินข้าวเด้อ เอฟ ซี มากินนำกัน
อือ อืมพี่น้อง
มามาพี่น้องมาปิ้งปลาทูแจ่วบักเผ็ด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้ หลังจากที่ว่ารอถ่าเป็นชั่วโมง มาพี่น้องมาบัดนี้ที่เขากินน้ำนำกัน อืมอาหารธรรมชาติ ปลาทูน้ำจืดมันปลาทูน้ำเค็ม เพิ่นไปสอนว่านี่เพิ่นได้ <laughs> ได้ในตลาดพี่น้องเอ้ย เอาเด้อ
นะ
อ่าโทษพี่น้องเอ้ย
ล้างมือก่อนพี่น้อง
ปิ้งปลาทูแจ่วบักเผ็ด โถ่
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
โดย
แซ่บเนาะเพื่อจะแซ่บนะเพราะว่าไผก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้บ่าวผู้ไทยเพิ่นก็แฮ่งหิว
มามาพี่น้องมา
อืม
จะด้วยจะด้วย
เอ็นแน่กินข้าวนำกันภาษาชุมน้องว่าแน่
จะดอย
แต่ดอยมันตก
ๆจะโดยมุตุ
อืม
อืมมามาพี่น้องมาจะโดยมุตุ กินข้าวนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำนำกัน
มาเลย อ่า
เพิ่นโทรมา
อ๋อลืมกดมันกระข้าง
อืม ปิ้งปลาทู นี่ไข่มัน แม่นบ่ละไข่ ชุบน้องคนแล้วเริ่มมันสุดละ คนแล้วแล้วมันนะ ไปให้ก็ไม่เที่ยงเนี่ยสบายแล้วเนาะ แค่นั้นนึง ทางให้ทาง อ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวกินน้ำก็ใกล้สิสำเร็จแล้ว เฮาก็สิพากันกลับก่อน มาเยี่ยมมายามน้องน้องก็พา มากินข้าวปลา ปิ้งปลาทูอาหารทะเล <laughs> เพิ่นได้ในน้องนี่ได้ว่ะ แต่พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่าติดตามมาเบิ่งรับชม พอกันใหม่อ่ะพี่น้องเอ้ย พากันกลับก่อนบัดนี้ พูด แก้มแล้วว่าจะสิกลับบ่จ้ะ
แกมสีเมื่อแล้ว
สิเมื่อไท
เมื่อพุ่นละเมื่อบ้านเมื่อซองพุ่นละ
โอ้ยยันว่าสิเมื่อไปแถวนี่สนอก
บ่ได้ได้ได้
อ่ะมานี่พี่น้องเอ้ย พากันกลับก่อนบัดนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลย คลิปนี้บ่มีหยังไงน้องๆพากินข้าวปลาก็กินข้าวปลาอีหลี